อีกความภาคภูมิใจของกันจอมพลัง ผมได้รับเลือกครับให้เข้ารับรางวัลประชาบดีจากพลเอกพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนในสาขาบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ โดยมีท่านวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีกระทรวงพมเป็นผู้ทูลรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน ผมมีโอกาสได้คุยกับคณะกรรมการที่คัดเลือก ซึ่งท่านเนี่ยคอยดูผมอยู่ตลอด และคิดว่าผมเหมาะสมและควรได้รับรางวัลนี้ ซึ่งรางวัลนี้เป็นรางวัลที่ทรงคุณค่าที่สุดของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เอาจริงๆนะผมฟังแล้วแบบผมรู้สึกภูมิใจมากๆ ตลอดการช่วยเหลือสังคมของผมอะผมแบบทุกคนก็เห็นนะตั้งหน้าตั้งตาทำแบบตั้งใจทำแบบเต็มที่จริงๆ มีเหนื่อยบ้างท้อบ้าง แต่ผมไม่เคยคิดแบบจะยอมแพ้เลย ซึ่ง รางวัลนี้ครับเหมือนเป็นแรงผลักดันนะเป็นแรงสนับสนุนให้ผมเนี่ยทำต่อไป ขอบคุณที่เห็นผลงานของผมนะครับ ขอบคุณที่เห็นว่าตั้งใจทำงานจริงๆ ภูมิใจอ่ะอันเนี้ยแล้ววันนี้สิ่งที่เราทำไม่ใช่ช่วยคนแค่คนคนเดียว เรากำลังสร้างสังคมสร้างครอบครัวแห่งการช่วยเหลืออยู่ ขอบคุณทุกคนที่เดินทางมากับผมตั้งแต่วันแรก จนวันนี้ขอบคุณที่รักกันจอมพลัง ขอบคุณที่เห็นความตั้งใจนะครับทุกคนกดติดตามไว้นะ ใครยังอยากร่วมเดินทางกับเรา กดติดตามไว้ครับ เราจะช่วยแบบเนี่ยสดๆไปด้วยกันสร้างสังคมแห่งการช่วยเหลือ